สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงตามหลักโหราศาสตร์นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีมีน หรือชาวลัคนาราศีมีนก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สัญลักษณ์ประจำตัวชาวราศีมีนก็คือปลาคู่ว่ายน้ำวนกัน ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะคะ เลขศาสตร์คือเลขห้าธาตุน้ำนะคะ เรามาดูนะคะ ในเรื่องของการงานเราจะดูที่ดาวพฤหัสเลขห้านะคะ โชคลาภเราก็ดูที่ดาวพฤหัสเลขห้านะคะ การเงินความรักเราดูที่ดาวศุกร์นะคะ ส่วนความรักดูที่ดาวพุธนะคะ เรามาดูดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนตุลาคมนะคะ ในวันที่ เก้า ตุลาคมจะมีดาวอังคารโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ดาวอังคารเข้าสู่ราศีมีนอยู่ในภพตนุของชาวราศีมีนนะคะ ภพตนุก็คือภพตัวตนนะคะ ดาวอังคารก็หมายถึงความกล้าแข็งขยัน ตัวตนของชาวราศีมีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยนะคะ สุขภาพการใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าการอาศัยอยู่ในหรือว่าที่ทำงานนะคะ คือเมื่อมีดาวอังคารทับตัวเนี่ย คือชาวราศีมีนจะต้องมีความขยันนะคะ แล้วก็ในด้านของอารมณ์จะมีความอารมณ์ร้อนนะคะ ในวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ จะมีดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ดาวพุธนี้อยู่ในภพปัตตนิของชาวราศีมีนนะคะ ภพปัตตนิก็จะหมายถึงสิ่งตรงข้ามกับตัวเราคู่ครอง การแต่งงาน การทำธุรกิจที่มีคู่ค้าคู่สัญญานะคะ หุ้นส่วนต่างๆ รวมไปถึงอาจจะมีคดีความก็ได้นะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจะมีดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีตุล ราศีตุลเป็นภพมรณะของชาวราศีมีนนะคะ ภพมรณะก็จะหมายถึงการสูญเสีย การถูกทำลาย หรือว่าการสิ้นสุดลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ก่อเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะได้รับมรดกพินัยกรรมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจะมีดาวศุกร์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ราศีกันเป็นภพปัตตนิของชาวราศีมีนนะคะ ภพปัตตนิก็หมายถึงสิ่งตรงข้ามกับตัวเรา คู่ครอง การแต่งงาน การทำธุรกิจที่มีคู่สัญญาหุ้นส่วน รวมถึงอาจจะมีคดีความก็ได้นะคะ เรามาดูนะคะ อุปนิสัยใจคอของชาวราศีมีนลักษณะคร่าวๆนะคะ หรือเราสามารถ ดูว่าบุคคลนี้เป็นชาวราศีมีนนะคะนอกจากบุคคลที่เกิดประมาณวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะหรือว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยคือบุคคลที่ทราบเวลาเกิดเวลาตกฟากของตนเองนะคะแล้วก็เคยผูกดวงชะตากับหมอดูมาแล้วนะคะหมอดูนักโหราศาสตร์ได้ระบุไว้ว่าท่านมีดาวจันทร์และดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ภพตนุราศีมีนนะคะของตัวท่านเองท่านก็เรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนนะคะ อุปนิสัยคร่าวๆนะคะที่สังเกตได้ว่าเป็นชาวราศีมีนก็คือชาวราศีมีนเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ภพเรือนของชาวราศีราศีมีนสถิตอยู่ที่ภพวินาศของดวงโลกนะคะฉะนั้น จึงทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีความคิดที่เหมือนชอบค้นคว้าวิจัยแล้วก็บางทีบางคนบางท่านนะคะชอบเก็บตัวแล้วก็ชอบทำงานเป็นคนเบื้องหลังนะคะแล้วก็ชาวราศีมีนเนี่ยบางคนก็อาจจะ ชอบในเรื่องของความลึกลับนะคะเรื่องผี เรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์ นะคะแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะชอบสู้ชีวิตแบบเงียบๆสู้ด้วยลำพังของตนเองนะคะหรือว่า บางคนบางท่านเนี่ย ก็ฉลาดแล้วก็ มักมีอุดมการณ์ด้วยนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ เมื่อเป็นนักสู้ชีวิตนะคะหรือว่า ชอบ ใช้ชีวิตอยู่ลำพังเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของการทำงานคือบางคนบางท่านมักมีหนี้สินตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะคือส่วนใหญ่นี่คือจะเป็นหนี้สินในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการซื้อบ้านนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจการงานนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนเนี่ยหลายคนหลายท่านนะคะ อาจจะ พบรักกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะหรือว่ามีเรื่องราวความรักตั้งแต่วัยอายุยังน้อยนะคะแล้วก็เป็น เรื่องราวความรักที่อื้อฉาวด้วยบางคนบางท่านนะคะมีความรักในวัยเรียนนะคะ แล้วก็ความรักของชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างผันผวนปรวนแปรนะคะ กับคนรักแรกๆนะคะมักจะเลิกราหย่าร้างนะคะ ถ้าคู่ครองที่ดีๆก็จะประมาณนะคะ จะได้คู่ครองคนที่สามหรือว่าคนที่สี่นะคะถึงจะมั่นคงแล้วก็มีบุตรหลาน ที่ มีความกตัญญูนะคะแล้วก็เลี้ยงดูชาวราศีมีนนะคะ เรามาดู เรื่องราวนะคะในเรื่องของการทำนายดวงการงานการเงิน ความรักแล้วก็โชคลาภของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะมาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีมีนนะคะดาวการงานของชาวราศีมีนหรือว่าดาววาสนาเนี่ยคือดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวดวงเดียวกันยังคงสถิตอยู่ในภพการงานของชาวราศีมีนนะคะอยู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ก็ชาวราศีมีนนะคะ หลายคนหลายท่านนะคะ บางคนบางท่านมีเหตุทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ แบบค่อนข้างจะรุนแรงในช่วงของหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนอาจจะได้ สมัครงานใหม่นะคะ หรือว่าได้ที่ทำงานใหม่ๆนะคะสำหรับคนตกงาน หลายคนหลายท่านอาจจะมีการเปิดกิจการใหม่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญารายใหม่เข้ามานะคะ เป็นการส่งเสริมผลักดันนะคะ ให้ชาวราศีมีนทำธุรกิจการงานได้เจริญก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นนักธุรกิจนักลงทุนนะคะ ยิ่งกว่าเดิมนั้นนะคะ ความโชคดีของชาวราศีมีนคือในเรื่องของการงานนะคะ ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของชาวราศีมีนยังคงเดินวิปริตผิดปกติเดินถอยหลังนะคะ จากภพการเงินเข้าสู่ภพวาสนาส่งผลทำให้ดวงชะตาชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใน เรื่องของรายรับที่อาจจะลดน้อยถอยลงได้นะคะ แล้วก็สถานะ ของการเงินของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนนี้นะคะ จะลดลงแต่ก็ยังคงมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่ว่า โอกาสที่จะแสวงหาโชคลาภนี้คือชาวราศีมีนมีโอกาส การเสี่ยงโชคเก็งกำไรได้เสมอนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ชาวราศีมีนนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องสัมพันธ์เกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็สามารถสร้างเงินผลกำไรรายได้ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะคะ หรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำธุรกิจการค้านะคะ ก็จะเป็นผลสำเร็จแล้วก็สร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ผลกำไรให้กับชาวราศีมีน ส่วนในเรื่องของความรัก ดาวความรักของชาวราศีมีนยังคงเดินวิปริตผิดปกตินะคะ เดินย้ายจากภพมรณะเข้าสู่ภพคู่ครองนะคะ แล้วก็ถอยหลังไปยังตำแหน่งอรินะคะ คือดาวพุธนะคะ แล้วก็ยังร่วมกลุ่มกันกับดาวศุกร์ส่งผลทำให้ความรักของชาวราศีมีน ในช่วงของเดือนนี้นะคะ บางคนบางท่านคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีปากเสียงหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่ครองคนรักนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนระงับยับยั้งอารมณ์ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้ การทะเลาะเบาะแว้งของชาวราศีมีนกับคู่ครองคนรักเนี่ยถึงขั้นแตกหักกันเลยทีเดียวนะคะก็ขอให้ใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญาแล้วก็ระงับอารมณ์แล้วก็คำพูด ที่รุนแรงนะคะอย่าปล่อยคำพูดที่รุนแรงหรือว่าอารมณ์ออกไปกับคู่ครองคนรักนะคะเพราะว่ามีโอกาสแตกแยกแตกหักกันได้กับคู่ครองคนรักของชาวราศีมีนนะคะ ส่วนวาสนาโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรของชาวราศีมีนนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะวาสนาของชาวราศีมีนอยู่ในภพการงานครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะแล้วก็ มีดาวเสาร์สถิตร่วมด้วยส่งผลทำให้ดวงชะตาชีวิตของชาวราศีมีนนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ยังอยู่ในสถานะที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะ รุนแรงหรือว่า เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่จะต้องพัฒนาในเรื่องของธุรกิจของตนเองหรือว่าต้องพัฒนาองค์กรนะคะให้มีความ เข้มแข็งหรือว่าแตกต่างจากเดิมนะคะแล้วก็จะต้อง พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานที่ทำงานให้มีความสวยงามโดดเด่นนะคะเพื่อเสริมสร้างบารมีให้กับชาวราศีมีนนะคะส่วนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็มีมากนะคะสามารถเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้นะคะก็คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะเป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ ฉะนั้นนะคะท่านใดที่เป็นสมาชิกนะคะชาวราศีมีนเนี่ยต้องการ เจาะลึกเฉพาะดวงชะตาของท่านนะคะก็สามารถเข้าไป ตรวจสอบดวงชะตาของท่านกับนักโหราศาสตร์นะคะที่มีชื่อเสียงนะคะที่ราคาค่าครูไม่ได้แพงมากนะนะคะก็ท่านจะได้ทราบปัญหาชีวิตของท่านนะคะแล้วก็พื้นดวงของท่านนะคะว่าพื้นดวงมีปัญหาในเรื่องใดบ้างนะคะควรจะเสริมในเรื่องใดนะคะประมาณนี้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวง แบบโหราศาสตร์เป็นดวงโดยรวมนะคะมิได้ผูกดวงเอาดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำคลิปฉะนั้นการทำนายดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะก็เป็นดวงคร่าวๆขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของท่านสังคมสิ่งแวดล้อมหรือว่าการทำงานของท่านก็แตกต่างกันไปจาก ชีวิตชาวราศีมีนบุคคลท่านอื่นนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องของการทำนายดวงโดยรวมนะคะก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของลัคนาราศีนี้คือสามารถตรวจสอบได้นะคะใต้คลิปว่าท่านเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนก็เรียกได้ว่าเป็นชาวราศีมีนนะคะก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ